ครับผมกำลังเดินทางกลับนะครับ ดูฮะวิว บันทึกเลยอันนี้อันนี้อันนี้เลนวาย เลนวาย เลนวายมันจะเห็นกว้าง ฝีมือเลยนะใช้ไปอย่างเงี้ยตัง ตั้งแบบเตาเลยดู เนี่ยกำลังจะขึ้นบันไดนะครับ ในพื้นที่อย่างเงี้ยไปดูนะ สวยงาม นะครับ
แต่ว่าถ้าเด็กเขาอาจจะ
ดูครับผมวิวนะฮะ
I think we should head back. But come down, come out this way.
ดูครับผม ดูครับ วิวอย่างนี้นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ มะขามเหรอนี่ไงมะขามเนี่ย อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ดูฮะ ดูนะครับ ดูนะฮะ ดู
Yeah, you're right. Yeah.
ดูนะครับผม จะมีก็จะปลูกต้นไม้ตามจุดต่างๆไงต้นไม้ตายไง มุมนี้ก็สวยนะ เอาวะ หาสักภาพนะ